ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวนะคะมักทุเรียนนะคะหมักทุเรียนนะจ๊ะ
หมากทุเรียน
เราจะมาแกะกล่อง อันนี้กล่อง
หมักทุเรียนมาจากไหนนะจ๊ะ
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชนะคะวันนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่า
นะ
มันจะน่ากินขนาดไหน
เราได้สองกล่อง
เราได้2 กล่องนะคะว่ามันมีอะไรบ้างน้องชายของเจเจฝากมาให้นะคะ
ลอง นี่ แกะ
เราเจก็ใช้หญิงแกะแล้วนะคะตอนนี้ดูกันเลยโอ้ของฝากดูทุเรียนอู้ทุเรียนน่ากินมากเลยค่ะเดี๋ยวดูทุเรียนก่อนนะ
โอ้
โอ้โห
ลูกเริ่มเทิม
เราจะมาปอกให้กิน
ลูกเบอร์เริ่มเทิมเลยค่ะโอ้โห
ยกไม่ขึ้น
อุ้ย
ใหญ่จังอันนี้ของฝากนะคะอันนี้เป็นทุเรียนทอด
ทุเรียนทอดนะคะ
น่าจะทุเรียนทอดนะคะ
เรียนโทรศัพท์อะไรดิ
อะไรเนี่ย
ทุเรียนกวนนะคะกวน
อันทุเรียนกวนหมูหูจักเขาบันนอกค่ะนะเขาบันนอกเขาก็เลยโมโห
ทุเรียนกวน
แกะเห็นอันนั้นอันนี้เห็นแล้วทุเรียน
อันนี้คือ เหมือนไม่มีลูกว่ะ
จะบอกได้ทุเรียนอีก
ทุเรียนที่ปอกหรือเปล่านั่นนะ เดี๋ยวดูก่อน
ใส่คนกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แกะดูก่อนนะคะ นี่ลาปากของเจ
เอาหมากเคี่ยว
เจกับหญิงนะ อันนี้หมาก
อันนี้คือหมากเคี่ยวนะ
มาเที่ยว
หมากเอาไปฝากผู้เฒ่า
วันหนาและถึงหนัก โอ้ยเอามาเคี่ยวมากินหมากกันเป็นถูก
มันไม่ได้มีทุเรียนอย่างเดียวนะ
คิดว่าทุเรียนคิดว่าบอคิดว่าลูกทุเรียนอย่างประมาณนี้ค่ะนะแบบเป็นลูก
เอาทุเรียนเลยบ่แม่น
บอหรือว่าลองกองอย่างความคิดแบบโอ้ย
เอาหมากดิ เอาหมากดิไปถือดีเลยนะโอ้ยตาย
หมากดิบ
คิดลองกองเนาะ
ลงกงใหญ่ปานนี้บ่
คิดว่าลองกองอย่างประมาณนี้ค่ะนะเพิ่นก็เลยกุ้งแกเพิ่นว่าเพิ่นจะได้กิน อันนี้คือทุเรียน
ลองเปิด
โอ้ทุเรียนทอดนะคะเนี่ย
อ๋อ เป็นถุงแบบนี้
อันนี้ทอดเองนะคะ
ทอดเองจาก
อันนี้ทอดเอง
ทอดเอง
เยอะมาก
ทุเรียนทอด
ดูไอ้กล่องจะถุง
จากถุงหมดแล้วนะ
หอมเลยนะกลิ่นหอมโชยมาเลย
สอง
กลิ่นทอดใหม่ๆเพิ่งทอดแล้วก็ส่งมาให้
แปด
จากนครศรีธรรมราชนะคะ
หอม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  ดูนะคะ
ยกทุเรียนออกจากกล่องดู
มันเก็บไป ยกทุเรียนเรามา
อันนี้ทุเรียนเราจะมาฝาก
มันกับอันนั้นสาดแล้วมันกับปักสาดเฮาเลย
ปักสารบอก กีบกล่องเขาเป็นยังสั่ง
นี่กล่องตัวนี้ไงเอาตัวนี้ออกแล้วกรีดไง
โอ้ยนะหมามีบ่
แบก
ตายแล้วหมาใหญ่ หมาเขี้ยว
จีกกล่องนะคะ เตรียม ปอกเปลือกกันเลยนะคะ
เตรียมสิปอกทุเรียนเนาะ
ปอกเปลือกทุเรียนกันเราจะมา รีวิวการกินทุเรียนต่อไป
นี่ไปไหน
ยกดีๆ
ยกก่อนเด้อ
จ้า
บ่มีเอง
ป้าลูกใหญ่อยากกินลูกใหญ่ด้วยลูกหน่อยเลยนะ
ห่วย
ตัวได้ใหญ่นะใหญ่สำคัญ
ลูกหนึ่ง อู้ใหญ่มาก
ตัวนี้บ่จะใหญ่กว่า
เออทุเรียนเราใหญ่ใช่ไหม
โอ้ บนานแล้วแบกมาจนนี่
ต้นนี้ก็ใหญ่กว่า แต่น้ำปักมือ
อ๋อ โอ้โหถิ่มแห้งแท้
น้ำปักมือ
เอาก็มาเสาะน้ำมันออกก่อนเพราะ
สิเซาะทำไม
ได้ทุเรียนมามานั่งเฝ้าด้วย
โอ้
มีดพ่อ
มีดพ่อมีดโคตรเขาเลย
แบบไปเซาะ
เอาบอก
คุณแหละ
ขั้นตอนการผ่าทุเรียน
เราก็จะนั่งรอกินทุเรียนนะคะ เพราะเราผ่าไม่เป็น
ก็กูพาเป็น
อุ้ย
เข็ดคือเนาะกูนี่ก็ได้ หากกูเป็นตาที่ มันเป็นตาที่ได้กินดอกว่า โอ้ เนี่ยได้เนาะ
ผู้ใดเป็นก็มาสอนนิดเด้อ หรือว่าผ่าให้กินแน่
โอ้ยอย่ากลัวดิ คือว่าเห็นเขาปาดนั้น
เห็นกับป่านะบอกพ่อ 2 นาทีเนาะขีดแจ๊ดแจ๊ดถกก่อนพอเขาผ่ามีดกันซ้ำสิเขา
แตกแท้กลัวเลย มีดเขาเฮ้ย
มีดเท่านะซ้ำสิเขาหมือได้บอกมันบอกเขาเลย
บ่แล้วอันนี้มันบ่แม่นมีดปาดอันนี้เนาะ
เออแม่นแต่มีดเขามันน้ำมันใหญ่เขาว่ะแต่มีดเขามันหน่อย โอ้ยเนาะ อย่าหัวเด้นั่นแล้วเขาบอก
เขาโซะแบบนี้มีดเขาเนาะ
นั่นแล้วเขาว่าอยากเซาะน้ำมันออกก่อน จากสิได้ปอกกินง่ายๆ
บ่ได้กู
เมื่อสิพาได้กินทุเรียนบ่เนาะ
กินหมากมันบ่เอาบ่กินโหลดเนาะ
กินโหลดแล้วทำมันกินได้
บ่ผ่าเป็นตาไว้กัน
ผ่านไปแล้วหนึ่ง
หนึ่ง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 บัวบ่
หนึ่งชั่วโมงปะจิวะ ทุเรียนยังอยู่เท่าเดิม
กับปาก
ป้านในนครเสียเปิดร้านขายทุเรียนยังประมาณนี้หนนะ
ทุเรียนถอดบ่ปลูกขนุนท้ายหนนะขนุนท้าย
เออ เออ เสียปลูกขนมทุเรียนยังขายยังประมาณนี้หนนะ
ว่าบ่ถือ
เป็นแม่ค้าขายทุเรียน
เดี๋ยวเป็นสถานการณ์โอเค
เพื่อจะเบิ่งสถานการณ์ก่อนเด้อเพื่อสิได้ปอก ข้อยเคยปอกเทื่อหนึ่งหมุนอุ้ยปุ้ย น้ำปักมือพร้อม
เหมือนยังเหมือนลิงได้บอกข้าว
อ๋อ
สภาพนะ
กินมาได้ปะ
เออ
ได้ผัดกินบ่ได้
มันไม่มีอะไรเกินความสามารถของคนนะ
อืม
นี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่นว่าใกล้ละ
เห็นแล้ว นี่ดิบจริงๆด้วย อันนี้ทุเรียนมันดิบเด้อค่ะ
ทุเรียนดิบ
ก็เลยปอกยากแน่
แบบนี้ต้อง ปอกไปทอดนะ ประมาณนี้เลย
โอ้ยบัวใหญ่เนาะ
หัวควัน โอ้มันใหญ่แบบนี้นี่เอง
แบบนี้บอก รีวิวปอกทุเรียนแบบใหม่ต้องปอกแบบเด้อทุกคน
ปอกแบบนี้ด้วย <laughs> สิปอกแบบเขาเจ้าคายกับปอกก็ได้ค่ะนะ
เฮาบ่แม่นแม่ค้าเนาะ
อืม
กระเจ้าก็เอามาให้กินแบบง่ายๆแบบยากๆเอาก็เลยปอกแบบง่ายๆเอา
อืม
เก่ง
ปอกแบบอันปอกแบบหมากนัดนะ
ปอกไว้มังนานแล้วบอก
อืม นาน
ดูคนปอกนะคะ
งาม
บัวใหญ่มาก อย่าบอกเด้อทางลูกมีบัวเดียว เหมือนตอนนะเขาซื้อสำนีเนาะเจเนาะ
บ่มีอยู่นี่เด้ตัวนึง
สาม
แล้วก็
น่าสิมีสามอันเนาะ
เหมือนตอนน่ะยิ่งหนึ่งเขาซื้อสำนีสามบัวเท่านะ
กะสิสร้างบัวคือกันนั่นกันแต่มันเป็นบัวใหญ่
แต่นี่บัวใหญ่แห้งนะบัวจนครึ่งลูกเนาะ
อืม
ผัดบัวซุกซะเนาะโอ้ยเสียดายดิ
กูจะหัวตัวเองเด้ หนึ่งคือลำบาก มึงมาลำบาก
คิดถึงหรือคิดผิดบ่ หนังหัวสลอนได้ถ่ากิน
สามคนเออสองคน
พอดีกรอบๆนะ
อืมคือว่าปิด
ผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะคะ
โอเค ได้แล้ว
ได้แล้วหนึ่งลูกหนึ่งบัว
เราจะผ่าลูกละบัว
<laughs>
เรามีสองลูกเขาผ่าสองบัว
แล้วตัวนี้ก็ไปผ่าตัวไหน
ผ่าตัวบัวอันนี่ โอ้ยเนาะกินยากินซา
เดี๋ยวนี้ไปกินน้ำเขาจักเถื่อเด้อ ข้าสิให้กินกันปอกมาให้เรียบร้อยบ่
ปวดขา
มันบ่ได้ตีงบ่ได้เน่งเลยเธอ
แล้วโตไปครับแล้วก็โตแล้วก็ผ่านไป
ผ่านไปแล้ว5 นาที หัวไวนะ ต้องใจเย็นๆ จะได้กินของแซ่บ อันนี้คือคนรอลุ้นกินทุเรียน
อันนี้รอกินถือจานรอแล้วนี่ ดู
นั่งรอทุเรียน โอ้ โอ้
อย่าปากดิ เอาใหม่
เอาพร้อมกัน
โอ้ย สั่งเอาเด้อ เรื่องถุงมือ โอ้ น้ำทุเรียนปากเลือดแตก
ພຸ້ນນະ ປ້າ
โอ้ย อันนี้หน่วยแรกเนาะ หน่วยแรกของชีวิตเลยแหละ
ได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว หน่วยแรก
ถาม
ພໍບໍ່ຊິອອກລະອອກງ່າຍໆສຸ
ອອກແລ້ວບໍ່?
ຍັງ ບໍ່ເວົ້າພື້ນອະ.
ເອີ ດູການປອກທຸລຽນຂອງສອງຄົນຊ່ອຍກັນ ອຶບ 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 ອອກ ເອົາເລັວໆ ອອກເລັວ.
ຍິງຈັບ ໂຕຈັບດີໆ.
ເອີ ຈັ່ງຊິກົດ.
ເອີຍ
ໂອ້ ນ້ຳທຸລຽນປາກ.
ອອກແລ້ວທຸກຄົນ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ ດູ ດູ ດູ.
ເຢ້.
ເອົາໃສ່ຈານດູ ໃຫຍ່ກວ່າ ເອົາ ປາດ ຈະຫຼົ່ນຈານ ໂຄດວ່າໃຫຍ່.
ໂອ້ຍ ใหญ่มาก เยอะจังเลย แล้วมันอะไร
โอ้ จะเดินตาเตะกู
ได้กินทุเรียนแล้วทุกคน
ดูนะคะ บัวใหญ่มาก
ยกที่สองกำลังเริ่ม
ดูนะคะ มันมีกี่ลูก มันมีกี่อันนะคะเนี่ย
สี่บ่
สี่
หรือห้า
อุ้ย อันนี้ก็เหมือนกันว่ะ
ເອີ ມັນບໍ່ສຸກຄືກັນ.
มันเหมือนกันน่ะ
ສອງເບິ່ງ
คิดว่า
ຄືກັນເຂົາ.
ຖ້າມັນຍັງບໍ່ສຸກກໍບໍ່ຜ່າຊະເນາະ. ເອົາໄວ້ມັນສຸກຈັ່ງຜ່າ. ຜ່າມາມັນກໍ
ມີຫ້າເດ້ ສອງ ແຕ່ຕົວນີ້ນະ ມັນສີເຫຼືອງກວ່າຕົວນັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າມັນກໍຍັງບໍ່ທັນສຸກປານໃດເຂົາວ່າ. ເອົາໄວ້ກ່ອນຍິງເອົາ ບໍ່ເຂົ້າຂາດອກ.
โอ้
ทุเรียนบ่สุกซ้ำทุกคน ไม่ได้กินดอก
อยากกิน
อยากกิน กินทุเรียนทอดไว้ก่อนนะคะ
อยากกินทุเรียน
อยากกินทุเรียน
สุก
ทุเรียนไม่สุก
แต่ตัวนั้นนะตัวนี้น่ะนะเสียนะอยู่แต่ว่า มันก็คือกันนั่นแหละห้องมันสีคือกันเหรอ
ยังขาวอยู่เนาะหอดบ่หอม
เจ็บมือกูดิ
ยังแข็งกรีอยู่